สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 7 สิงหาคม ปี 68 นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของบ่าวสารคามเองนะครับเนาะ แนวทางวันนี้เป็นของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ส่วนคอฮานอยก็มีเวลาต่อที่คอฮานอยเหมือนเดิมครับเนาะวันนี้วัน พฤหัสที่ 7 นะครับเนาะ ก็ศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับเนาะใครยังไม่มีแนวทางรัฐบาลไทยก็ ลองชมของบ่าวสารคามดูนะครับว่ามีตัวชอบไหม ถ้าชอบก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะถ้าชอบ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับเนาะ ถ้ายังไม่มีก็ดูไว้เนาะเปรียบเทียบดูว่า ตรงกับที่ตัวเองหามาได้ไหมหรือว่า ใกล้เคียงกับชาวบ้านชาวช่องเขาไหมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็เปรียบเทียบนะครับเนาะไว้เปรียบเทียบก็ได้ ก็มีอาจารย์เก่งๆให้หวยเยอะแยะนะครับเนาะอาจารย์หลายๆอาจารย์หลายๆเซียนนะครับ ดูของบ่าวสามเปรียบเทียบไว้ครับเนาะงวดวันที่ 16 สิงหาคม ปี 68 นะครับ บ่าวสารคามคัดได้แล้วนะครับเนาะคัดได้แล้ว ที่ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะวันนี้ตรงกับวันเสาร์ จากวันที่แล้วตรงกับวันศุกร์วันนี้ตรงกับวันเสาร์ก็ ใครมีแนวทางที่เลขเด่นเลขตั้งหลักเลขกำลังวันดีๆก็ลอง ดูนะครับเนาะลองดู เผื่อมีโชคมีลาภนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะมาอัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพา น้องนนท์มาปั่นจักรยานเล่นที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะที่พระประแดงเหมือนเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคย ถ้าไม่ได้อาหารปลาก็ กลับบ้านไม่ได้ครับเนาะกลับบ้านก็ นอนไม่หลับครับเนาะมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งครับเนาะรู้สึกว่าขาดหลงลืมอะไรไปก็ สนุกสนานกันไปนะครับเนาะถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้ด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ ดูวิวทิวทัศน์ดูต้นไม้สี เขียวๆนะครับเนาะ ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเข้ากันไปนะครับเนาะ น้องนนท์กับพี่สาวก็ให้อาหารปลาสนุกสนานกันไปนะครับ เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะแนวทางบอกซ้ำให้แนวทางทั้งฮานอยและลาว แล้วก็รัฐบาลไทยให้ทั้งหมดนะครับเนาะให้ทั้งสาม อย่างเลย ให้ทั้งสามแนวทางเลยใครชอบอันไหนก็จัดอันนั้นนะครับเนาะใครชอบรัฐบาลไทยก็เข้ามารับชมได้ ใครเราชอบฮานอยก็รับชมได้ ลาวพัฒนาก็รับชมได้นะครับเนาะทั้ง3อย่างเลย ก่อนอื่นดูผลของ ดู งวดที่แล้วครับเนาะผลงวดที่แล้วของบ่าวสารคามให้ไป งวดวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ บนล่างบ่าวสารคามให้เด่น8รอง6นะครับ เด่น8รอง6ก็เข้าตัวเด่นเลยครับเนาะเลขเด่น แต่เสียดายนะเนาะเลขเด่นของเราไปเข้าหลักร้อยนะครับเนาะเสียดายมาก เสียดายอย่างแรงครับเนาะ เสียดายมาก ถ้าหลัก10หลักหน่วยยังพอมีลุ้นครับเนาะถ้าเข้าหลักร้อยจับคู่ลำบากครับเนาะไม่ว่าอาจารย์ใดเส้นไหนคล้ายๆกันครับเนาะแต่เข้าตัวเด่นเลยตัวเด่น8รอง6จับคู่ให้80 81 83นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยเขาออก852นะครับเนาะเสียดายมาก เน้น80 81เลยครับเนาะแต่พี่เขาออก52ก็ ไม่ได้ใกล้เลยครับเนาะ พูดตรงๆก็ไม่ใกล้เลย แต่ถ้าสายวิ่งก็วิ่งได้เนาะวิ่ง8วิ่งบนครับเนาะก็เต็มๆนะใครวิ่งบน บ่าวสารคามไม่วิ่งครับเนาะ บ่าวสารคามไม่วิ่งกระเป๋าไม่หนักนะครับถ้าไม่วิ่ง บ่าวสารคาม เจาะอย่างเดียวนะครับเนาะ ไม่วิ่งไม่รูดนะบ่าวสารคามไม่วิ่งไม่รูดเจาะอย่างเดียวนะครับเนาะ ถูกก็ถูกงวดหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะถ้าไม่ถูกบ่าวสารคามจะทำอย่างนี้นะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะงวดที่แล้วไม่เข้าก็วันนี้ก็แก้ตัวใหม่ครับเนาะวันนี้แก้ตัวใหม่ วันนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมครับเนาะมั่นใจเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้ง แต่ยังไม่ได้ดั่งใจนะครับเนาะยังไม่ได้ดั่งใจเลยงวดนี้ขอให้เป็นไปตามคาดนะครับ ขอให้เป็นไปตามคาด วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้บนล่างนะครับเน้นบนเหมือนเดิม บนล่างเน้นบนนะครับเด่น7เด่น9นะครับ เด่น7เด่น9จับคู่ให้นะครับเนาะถ้า7มาก็70 75 79นะครับ ถ้า9มาก็90 95 93ทวนอีกครั้งนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ บนล่าง บนล่างเน้นบนนะครับเด่น7เด่น9จับคู่70 75 79 90 95 93นะครับ6คู่นี้ให้เน้นไปที่75 79นะครับ แล้วก็95 75 79 95นะครับ3คู่ขีดเส้นใต้ให้แดงๆครับเนาะขีดใต้แดงๆบ่าวสามตัวเน้นตัวเด่นบ่าวสามจะไม่วงกลมเหมือนคนอื่นครับเนาะ บ่าวสามขีดเส้นใต้เอาครับเนาะจะได้สบายตานะครับ6คู่นี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เน้นไปที่บนครับเนาะบนล่างแต่เน้นบน ถ้า6คู่นี้ไม่ทำงานนะครับก็เหมือนเดิม ถ้า6คู่นี้ไม่ทำงาน ให้กันมาที่73แล้วก็85นะครับ73 85ตัวกันก็เน้นบนเหมือนเดิมครับเนาะบนล่างเน้นบนเหมือนเดิมทั้งชุดกัน ที่สาเหตุเน้นบนก็เพราะว่าอยากได้3ตัวครับเนาะอยากได้3ตัว ตอนนี้ยังไม่ทำงานครับเนาะยังเฉียวไปเฉียวมายัง นั่นอยู่ คนที่แล้วก็หลักร้อยก็เข้าหลักสิบหลักหน่วยไม่ทำงานนะครับ วันนี้หวังว่าให้เป็นไปตามคาดครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยทำงาน หลักร้อยก็เป๊ะครับเนาะหลักร้อยก็ ค่อนข้างมั่นใจขึ้นครับเนาะมีตัวตัดที่ดีๆขึ้นครับเนาะตัวตัดตัวอะไรที่ดีขึ้น ก็ถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะมีไม่น่าพลาดครับเนาะ ก่อนปีใหม่ค่อนข้างมั่นใจได้ 3 ตัวอีกรอบนึงแน่นอนครับเนาะ ค่อนข้างมั่นใจจะเป็นงวดไหนลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ห้ามพลาดห้ามเผลอนะครับ หลังจากที่เราได้ 5 6 5 6 3 ไป ก็หวังว่าจะปิดจ็อบสิ้นปีอยากให้ได้ 3 ตัวอีกสักรอบนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนครับในทางบ่าวสารคามชุด 2 ตัวชุด 3 ตัวก็รอไปก่อนนะครับเนาะ หลักร้อยทำไปแล้ว แต่ยังไม่ตัดดับตัดอะไรนะครับเนาะ ก็วันหนึ่งก็ทำหลายอย่างครับทั้งฮานอยทั้งลาวเข้ากันไปนะครับเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลา มีเวลาอีกหลายวันนะครับเนาะอีกหลายวัน มีเวลาทันแน่นอนนะครับสำหรับของรัฐบาลไทย ก็ดูไว้ครับเนาะใครชอบใครจัดนะครับเนาะไม่ขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ดูซิงวดนี้จะเป็นยังไง จะแก้คืนได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจครับเพราะว่าเลขเด่นเลขติด ค่อนข้างมั่นใจครับเนาะเลขประกบทำงานก็สบายแน่ครับงวดนี้สบายแน่เลยถ้าไม่ได้ผิดพลาดนะครับงวดนี้ขอให้เข้าตัวเน้นๆเลยครับเนาะไม่น่าถ้าไม่ผิดพลาดมีลุ้นแน่นอนนะครับท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ถูกหวยรวยเงิน วันนี้ขอให้สอบผ่านนะครับเนาะขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้ บางคนก็ไปถูกหวยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเนาะตั้งแต่ปี 67 ปี 68 ก็ปาไปค่อนปีนะครับเนาะก็ยังไม่ถูกหวยรวยเงินเลย ยังปลดล็อกไม่ได้เลยงวดนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะซื้อจากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะดีใจด้วยทั้งนั้นนะครับเนาะฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ